เพื่อนๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าเหรียญโบราณขนาดนี้จะมีราคาสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ร้านตีจดทะเบียนถูกต้องนะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ ปากกาไม่ติดครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ จุด SaveCoinThai นะครับ SaveCoinThai นะครับ .com ครับ อ่า แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ของตีนะครับ นี่ดีกว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของตีนะครับ ติดต่อจะซื้อจะขายนะครับ จะซื้อจะขายก็ แอด นะครับ แอด นะครับ แอดไซน์ นะครับ แล้วก็ SaveCoin ครับ ติดกันนะครับ นี่คือติดกันเลยนะครับ แอด SaveCoin มาดูราคาเลยครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่คือราคาที่ตีขายออกสภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้ตีขายนะครับ สองร้อย บาทครับ นี่คือราคาที่ตีขายออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะขายตีก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆสวยมากๆเลยนะครับ ตีก็ขายนะครับเพื่อนๆ สองร้อย บาทเหมือนกันครับ ขายเท่ากันนะครับ สองร้อย บาทครับ ส่วนเหรียญนี้เพื่อนๆมีกันใช่ไหมล่ะครับ ตัว หนึ่งเก้าหกหก หนึ่งเก้าหกหก เป็นตัวหายากนะครับ หนึ่งเก้าหกหก เป็นตัวหายากครับ หายากมากๆเลยนะครับ ตีขายออกครับ ยี่สิบ บาทครับ แล้วก็เหรียญคล้ายกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหาง่ายนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ คล้ายกับตัวหายากนะครับ เพื่อนๆ คล้ายกับตัวหายากนะครับ ตีก็ขาย ยี่สิบ บาทครับ หายากก็ขาย ยี่สิบ นะครับ หาง่ายก็ขาย ยี่สิบ ลายคล้ายๆกันเลยครับ มาต่อกันเลยครับ เหรียญนี้นะครับ สวยมากๆครับ แรก แรกนาขวัญนะครับ ตีขายนะครับ ยี่สิบ บาทครับ ต่อไปนะครับ ลายนี้ก็ไม่ค่อยมีคนจะได้เห็นกันเลยนะครับ ตีก็ขาย ยี่สิบ บาทครับ เท่ากันครับ ต่อไปนะครับ สวยมากๆครับ ลายนี้นะครับ เพื่อนๆ ยี่สิบ บาทครับ ลายนี้ก็สวยมากๆนะครับ เพื่อนๆ ตีก็ขายนะครับ ยี่สิบ บาทครับ นี่สิครับ ในตำนานที่หากันเลยนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ เหรียญนี้หายากมากๆเลยนะครับ ติดขายนะครับ สองร้อย ครับ สภาพสวยนะครับ เน้นว่าต้องสวยนะครับ ติดถึงขาย สองร้อย นะครับ ถ้าไม่สวยติก็ขายไม่ถึงนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ ยี่สิบ บาทครับ เหรียญนี้นะครับ ยี่สิบ บาทครับ เหรียญนี้นะครับ ต่อไปเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ติดขายนะครับ สวยมากๆครับ หายากมากครับ ยี่สิบ ครับ เหรียญนี้ก็ขาย ยี่สิบ บาทครับ สามนาทีจบแน่นอนครับ สวยขนาดนี้ก็ขายนะครับ ยี่สิบ ครับ เหรียญนี้ขาย สี่ บาทครับ